สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆ เกี่ยวกับ grammar เล็กน้อย นั่นก็คือ do does และก็ did 3 ตัวนี้เจอบ่อยมากแล้วแปลว่าอะไรใช้อย่างไร วันนี้เราจะมาเรียนกัน ส่วนจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ หลักการใช้ do does และก็ did การใช้ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ก็คือถ้าประธานเป็น I you we they นะครับ หรือว่าหลายคนให้ใช้ do นะครับ แต่ถ้าประธานเป็น he she it หรือว่าคนเดียว ประธานคนเดียว ให้ใช้ does does นะครับ คือยังไงไปดูกันเลย Do does did ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักก็คือ main verb ทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยก็คือ helping verb มาดูที่หลักการใช้กันบ้างนะครับ ทำหน้าที่เป็นกริยาหลัก do ใช้กับประธานที่เป็น I you we they I ก็คือฉัน you ก็คือคุณ แล้วก็ we พวกเรา they พวกเขานะครับ หรือว่าประธานหลายคนขึ้นไปใช้ do เช่น I do my homework in the evening. I do my homework in the evening. ฉันทำการบ้านตอนเย็นนะครับ do จะแปลว่าทำ I ก็เลยใช้ do นะครับ They do a lot of work. They do a lot of work. พวกเขาทำงานมากมาย ก็คือพวกเขาเนี่ยทำงานเยอะมาก They พวกเขาก็เลยใช้ do นะครับ เหล่านี้ก็คือตัวอย่างการใช้ do นะครับจำไว้ให้ดีก็คือประธานต้องเป็นพหูพจน์นะครับ ต่อไปมาต่อคำว่า does กันบ้าง ก็คือ do เติม es นั่นเอง ใช้กับเอกพจน์บุรุษที่ 3 เช่น he she it Peter mother a dog นะครับ ก็คือประธานคนเดียวนะครับ ใช้ does เช่น he does his work. He does his work. He does his work ก็คือเขาทำงานของเขา he ประธานเอกพจน์นะครับ ก็เลยใช้ does She does nothing all day. She does nothing all day ก็คือเธอเนี่ยไม่ทำอะไรเลยตลอดทั้งวันนะครับ Does แปลว่าทำนะครับ ประธานเอกพจน์ก็คือ she ก็เลยใช้ does ข้อควรจำในการใช้ does ก็คือประธานเอกพจน์ก็คือ he she it Peter ก็คือคนเดียวเนาะ Mother ก็คือแม่ a dog ก็คือสุนัขหนึ่งตัว หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่มีคนเดียวก็ใช้ does โอเค ต่อไปนะครับ มาต่อคำว่า did กันบ้าง เป็นรูปอดีตนะครับ past tense นะครับ ก็คือของทั้ง do และ does บอกเหตุการณ์ในอดีตนั่นเอง เช่น I did my homework yesterday. I did my homework yesterday. ฉันทำการบ้านเมื่อวานนี้นะครับ did เป็นรูปอดีตนะครับ แปลว่าทำ ก็คือทำเมื่อวานนั่นเอง ต่อไป Tim did everything he could to help. Tim did everything he could to help. ทิมเนี่ยทำทุกสิ่งที่เขาสามารถช่วยได้ เป็นรูปอดีตนะครับ ต่อไป We did homework together last night. We did homework together last night นะครับ ก็จะแปลว่าเราทำการบ้านด้วยกันเมื่อคืนนี้ จะแปลว่าทำในอดีตนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ รูปอดีตไม่ว่าประธานจะเป็น I Tim she หรือว่า we นะครับ ให้ใช้ did หมดเลยนะครับ ไม่ว่าประธานจะเป็นพหูพจน์หรือว่าเอกพจน์ ก็ใช้ did หมดเลย ถ้าอยู่ในรูปอดีตนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังใช้ do does แล้วก็ did กับประโยค WH questions นะครับ ก็คือ what where when why who how แล้วก็ how many how much ได้ด้วยนะครับ what ก็คืออะไร where ที่ไหน when เมื่อไหร่ why ทำไม แล้วก็ who ใครนะครับ how อย่างไร how many how much ก็คือเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคคือ What does he think? What does he think? เขาคิดอะไร ก็จะนำ what มาใช้แบบนี้นะครับ ต่อไป When do you wake up? When do you wake up? คุณตื่นนอนเมื่อไหร่นะครับ ตื่นนอนกี่โมง เห็นไหม when when ใช้แบบนี้ ต่อไป Where do you want to go? Where do you want to go? คุณอยากไปที่ไหน Where where ที่ไหน ตัวอย่างประโยคแบบนี้นะครับ ต่อไป How much do you weigh? How much do you weigh? คุณหนักเท่าไหร่นะครับ How much เท่าไหร่ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคนะครับ ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียว ต่อไปนะครับ do does และก็ did นะครับกริยาช่วย auxiliary verb มีอะไรบ้างไปดูกันเลย do does และก็ did กริยาช่วย ถ้าเป็นกริยาช่วยนะครับ ไม่มีความหมายในตัวเอง ทำหน้าที่สร้างประโยคคำถาม หรือว่าประโยคปฏิเสธนะครับ มาที่ประโยคคำถามกันก่อน Do you like it? Do you like it? Do you like it? คุณชอบมันหรือเปล่า เห็นไหม do นำมาวางต้นประโยคแบบนี้เลยนะครับ เป็นประโยคคำถามนั่นเอง ต่อไป does กันบ้าง Does it hurt? Does it hurt? มันเจ็บไหม เพราะว่าประธานในประโยคนี้ก็คือ it ก็เลยใช้ does ต่อไป Did you do your laundry yesterday? Did you do your laundry yesterday? เมื่อวานนี้คุณได้ซักผ้าหรือเปล่า Did you do your laundry yesterday? นะครับ ก็คือเป็นประโยคคำถามนะครับ ถามถึงเหตุการณ์ในอดีตนั่นเอง อันนี้ก็คือ do does did ที่เป็นกริยาช่วยในประโยคคำถามนะครับ ต่อไป ประโยคปฏิเสธกันบ้าง เช่น I don't want to go to school. I don't want to go to school. ฉันไม่อยากไปโรงเรียนนะครับ don't หรือว่า do not นะครับ เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเอง แปลว่าไม่อยากไปโรงเรียน ต่อไป She doesn't like it. She doesn't like it. เธอไม่ชอบมัน doesn't เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ประธานเป็น she ก็เลยใช้ does does not นั่นเอง ย่อเป็น doesn't doesn't ต่อไป We didn't go to the party. We didn't go to the party. เราไม่ได้ไปงานปาร์ตี้ did not นะครับ ย่อเป็น didn't didn't go to the party ก็คือเราไม่ได้ไปงานปาร์ตี้นะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะครับ ที่เราได้นำ do does และก็ did เอามาช่วยเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษวันนี้เกี่ยวกับ verb to do do does และก็ did นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักแล้วก็เป็นกริยาช่วย แล้วก็แปลว่าอะไรนะครับ แล้วก็แปลว่าอย่างไรก็หวังว่าคงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าใจต้องย้อนไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะได้จำได้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว ตอนนี้เรามีSuper Thanks แล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนให้กำลังใจนะครับ ที่จะผลิตงานออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะกดแล้วก็ส่งกำลังใจ support ได้นะครับ เอาไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ